สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมายิงซอมบี้กันนะครับ คือมันเป็น map ที่ซอมบี้จะมาเป็น wave ๆนะครับ ผมก็ได้ไปเล่นมาแล้วสักพักหนึ่งนะครับ จนได้ปืนนี้มา ปืนกล นี่รัวซะด้วย เป็นปืนที่ค่อนข้างโอเคนะโอ้มาแล้วนี่ไง แป๊บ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 เห็นปะซอมบี้ค่อนข้างอึด มาเราอยู่กับเพื่อนเราดีกว่า กระสุนมีวันหมดด้วยนะ แต่เราอย่าไปงกเลยถ้างั้นเดี๋ยวเราจะตายเอา หมดแล้วเหรอ ไวมาก wave 3ไม่รู้ว่ามันมีกี่ wave แต่ wave 7 wave 8นี่คือโหดมาก โอ้มาแล้วเหรอ ปับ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  โอ้ดักหน้าประตูแคมป์นี่กระสุนเก็บก่อน แคมป์เลย โอ้โหอยู่กันตรงนี้เต็มเลยเดี๋ยวมันจะมาทางอื่นแน่เอ้ยมันมาทางอื่นเหรอ ใช่ไหมเอ้ยหรือเพื่อนน็อกวะนะเอ้ยเพื่อนน็อกเพื่อนน็อกเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนก่อนผมเห็นลูกศร เพื่อนมาแล้วเพื่อน เพื่อนลุกมายังเออเพื่อนลุกมาแล้วนะ ผมเห็นลูกศรมันเป็นลูกศรบวกไง เราจะมีเอ้ยมาแล้ว เนี่ยไอ้ปืนพกที่ผมถืออยู่อันเนี้ยมันจะใช้ได้ไม่จำกัดเลยกระสุนมันนะแต่มันเบาเบาใช้ปืนกลเถอะจริงๆอย่างงกเลย โอ้เพื่อนเพื่อนเล่นเป็นเพื่อนแคมป์กันหมดเลยอะ มางานแคมป์จะโอ้กระสุนขอกระสุนหน่อย กระสุนมันหมดง่ายอะ มันมาจากทางอื่นเหรอ โอ้ยเพื่อนกูยิงแล้ววะ โอ้ยมาโอ้นี่ไงเห็นลูกศรไม่เต็มเลย โว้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 ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยยิงอยู่ ใครกินน้ำเขียวเนี่ยไม่เช็ดเลยดิเต็มพื้นเลย มันเริ่มมาสองทางแล้วเห็นไหม ต่อไปมันก็จะมาทุกทิศอะ ไปเราไปด้วยกัน เว็บที่6โอ้ยมาแล้วโอ้ซอมบี้ระเบิดซอมบี้ระเบิด อย่าไปยืนใกล้มันนะมันอึดแล้วมันก็ระเบิดได้ด้วย โอ้โหโอ้เริ่มแหลก อาการเอ้ยเอ้ยมันเอ้ยโอ้โหมันหันมาสนใจผมแล้วตอนนี้ มาเข้ามา โอ้ เยอะเกินไปป้าเว้ย กระสุนจะหมด กระสุนเหลือ40 นัดแล้ว มันไม่ drop กระสุนให้เลยอ่ะ มันต้องใช้ปืนระดับตำนานแล้วปืนพก เฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน สวยสวย โอ้ยอยากได้กระสุนตอนเนี้ยกระสุนไม่มีอ่ะ กระสุนอยู่ไหน นี่คืออะไร เอ้ากระสุนไม่หมด นี่ไงเจอแล้ว โอ้ได้มา50 นัดโอ้เอ้ยแจ่มเลยอย่างเงี้ย โอ้กระสุนผมพร้อมมา พร้อมลุยเอ้ยมาโอ้โหพร้อมลุยมาเลย เฮ้ยข้างบนมางั้นผมจะต้านข้างบนไว้ ช่วยเพื่อนก่อน โอ้โหผมต้องช่วยตัวเองแล้วตอนนี้ผมต้องช่วยตัวเองก่อนมันเยอะเกิน โอ้โหข้างบนก็มีโอ้ยระเบิด ว้า โอ้มันเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่เราสู้กันในออฟฟิศเลยเนี่ย เฮ้ยตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ทางแคบ โอ้ยมาอีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโคตรเจ็บเลย เจอกูจุกมาเลย ไม่มีตัวระเบิดผมสู้ไหวอยู่ เอ้ยเดี๋ยวกล่องอะไรอ่ะขอเก็บได้ไหม กล่องเอียงวะ อ๋อเลือดเหรอ เฮ้ยต้องการกระสุนต้องการกระสุน ตายดิเออ โอ้ได้กระสุนมา150หมดแล้วใช่ไหม ผมว่าผมจะไปรวมกับเพื่อนดีกว่า คนเดียวไม่ไหว สวัสดีเพื่อนโอ้อยู่กันเต็มเลยที่วันเนี้ยอยู่กันเต็มเลย เฮ้ยมาแล้ว มันมาแล้ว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  เฮ้ยตัวระเบิดใครจะเอาก็เอา ไม่ไหวแม่งอึด เดินยิงถอยโอ้ย ข้างหลังเราก็มาเราต้องเอาข้างหน้าก่อน โอ้ยหลังมาแล้วหลังมาแล้ว โอ้ยถอยถอยทับถอยทับ โอ้โหเยอะเกิน ไม่รู้จะต้านได้นานแค่ไหนเนี่ยกระสุนกูจะหมดแล้วกระสุนกูจะหมด เฮ้ยเดินใส่ไอ้ตัวระเบิดให้มันระเบิดพวกกันเองไหมผมเดินใส่ผมเดินใส่ระเบิดดิ เออ เอาเพื่อนมันไม่ตายอ่ะโอ้ย โอ้ยผมจะตายผมอยู่ในห้องน้ำโอ้โห โอ้ยล้มเลย เดี๋ยวคานออกก่อน เพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวยิงสกัดกั้นให้เพื่อนก่อน ผมยังไหวอยู่ เฮ้ยจะไปไหนกลับมาสู้ก่อน เฮ้ยจะไปไหน โน โอ้ยเพื่อนนายเธอก็น็อกเหมือนกันเนี่ยโอ้โหดูโคตรเยอะอะ สู้ยังไงให้ไหวอะเนี่ย เก็บกล่องอะ เก็บมาไม่มีอะไรเกิดขึ้น ช่วยด้วยอ้าวตายแล้วเพื่อนตายไปแล้ว แล้วมาอ้าวโอ้โหอยู่กันเต็มเลยมั้งไงสวัสดี โหอยู่กันเต็มเลยเพื่อนเรา เพื่อนอยู่กันเยอะ เฮ้ยมันต้องมีคนชุบพวกเรา งั้นเราจะตายกันหมดนะเพื่อนนะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยลุกแล้วโอ้ผมลุกขึ้นมาแล้ว แต่ใช้ปืนนี้ไปก่อนแล้วกัน150 นัดพอสู้ๆ โอ้โหโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยอย่าเข้ามาสองทางโอ้ยโห โอ้ยโอ้ยทางนี้ก็เข้าทางนู้นก็เข้าเอาไงดีวะเนี่ย งั้นเอาทางนี้ก่อน ต้องการกระสุน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเพื่อนเรามีระเบิดเหรอ ก็เจ๋งดิ เฮ้ยระวังตัวระเบิด กระสุนหมดกระสุนหมดลืมดูกระสุน โอ้โหต้องการกระสุนนะด่วนๆเลยตอนเนี้ย <laughs> ซอมบี้สไลด์ โอ้ยนั่นไงแม็กกระสุน โอ้ยโอ้ย เก็บแม็กกระโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้เยอะเกินเยอะเกินต้องออกโอ้โหท่านผู้ชมกูจะจุกยังไงเนี่ยกูจะจุกยังไง <laughs> เยอะเกินไปหรือเปล่า โอ้โหน็อกอีกแล้ว อ้าวเพื่อนมีเพื่อนชิดกำแพงอยู่คนหนึ่ง ช่วยยิงไล่หลังเอ้า เราต้องการคนช่วยเหลือไม่ได้ขอกำลังสนับสนุน อุ้ยเพื่อนเราอยู่ทางนู้น งั้นเรายิงสกัดให้เพื่อนกัน ได้ตัวสองตัวก็ถือว่าคุ้มนะ เพื่อน ต้องการความช่วยเหลือ ด่วนๆเลย เพื่อนช่วยเราด้วย ดูดิคานแบบอนาถมาก ช่วยเพื่อนยิง โอ้โหมันอึดมากอะแถมอึดแถมวิ่งเร็วอะ อ้าวน็อกไปแล้วเพื่อนโอ้โหซอมบี้ไม่สนใจ ซอมบี้ยังเมินอะ มาอย่างนั้นเรายิงข้างหลังไป เฮ้ยเคลียร์ได้หลายตัวอยู่เลยเนี่ยเราสองคนเนี่ย โอ้โหมันเดินไปทางนู้นแสดงว่ามีคน เฮ้ยขอบใจมาก โอ้ยลุกขึ้นมาแล้ว come back come back เอ้ย come back มาแล้วโว้ยเอากระสุนมาเนี่ย เฮ้ยผม come back กลับมาแล้วท่านผู้ชม เฮ้ยจบเลยใช่ไหมอุ้ยถึง wave 10เอาเรื่อง wave 10 wave 10ทำไงวะเนี่ย โห โอ้มาเร็วซะด้วย เราต้องเคลียร์ก่อนเราต้องเคลียร์ด้านหน้าก่อน ยิงถอยยิงถอย step นี้ step นี้ใช้ได้กับทุกเกม <laughs> โอ้ยกระสุนจะหมดแล้วท่านผู้ชม มันมากันไม่หยุดเลยเหลือ18นัดสุดท้าย หมดแล้ว เราต้องอยู่ในช่องแคบ ทำเหมือนในเรื่องหนัง300แต่ในหนัง300เขาตายหมดนะ โอ้แต่เราจะไม่ตาย โอ้ยเคลียร์ได้เนี่ยเพื่อนเราปืนมันแรงอ่ะ เฮ้ยต้องเข้าห้องต้องเข้าห้อง ต้องเข้าห้องเราไหมอ่ะ โอ้ยสวยเพื่อนโอ้ยเพื่อนสุดยอดเองมันปืนสุดยอดอยู่แล้ว ผมก็สุนหมดเลยเนี่ย โอ้ยมันมากันอีกแล้วดีกว่าเนี่ย ช่วยช่วยช่วย ถึงจะช่วยไม่ได้เยอะแต่ก็จะช่วย ไม่ต้องสงสัยนะท่านผู้ชมมันแหลกงี้ซอมบี้มันเยอะ โอ้โหด้านข้างก็มีด้านนี้ก็มีเพื่อน เราโดนล้อมแล้วเพื่อนโอ้โหโหกูโดนอีกแล้ว หนีไป ดูดิพอผมล้มปุ๊บซอมบี้ไม่สนใจผมเลยแม้แต่ตัวเดียวอ่ะ ช่วยยิง โอ้โหมันวิ่งโคตรไวซอมบี้เวฟ10ต้องการความช่วยเหลืออีกแล้ว <laughs> ต้องการความช่วยเหลืออีกแล้วเอ้ยเพื่อน สวยสวยสวย ถอยถอย โอเคพอขอบใจขอบใจ เองเป็นคนดี เดี๋ยวผมยิงดักไว้ฮะ โอ้โห ทั้งแม็กยังไม่ตายเลยเหรอเอ้ย โอ้ยซอมบี้วิ่งเร็วโอ้ยโอ้ย โอ้โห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  ผมมันยอดนักวิ่งอยู่แล้วครับผมมันยอดนักวิ่งครับ มาเข้ามาในห้องประชุมมาเรามาประชุมกันเถอะมา เฮ้ยเฮ้ยทางนี้มันเข้ามา โอ้โหโอ้โหโอ้เฮ้ยประชุมประชุมเพื่อนลุกขึ้นมาเพื่อน กำลังจะชุบเพื่อน กูจะชุบเพื่อนเว้ย เอ้ากูน็อกเอ้า กูน็อกเลย สวัสดีเพื่อน อย่างน้อยเราก็อยู่ด้วยกันนะ ใช่ไหม อย่างน้อยเราก็อยู่ด้วยกันนะ ต้องการคนช่วยเหลือต้องการคนช่วยเหลือ โอ้โหถึงเวฟ10แล้วก็ตายกันหมดเลยท่านผู้ชมมันโหดจริงๆอะนะผู้ชมกับแมปนี้นะครับแมปซอมบี้นะครับมันเป็นโหมดที่เล่นสนุกมากเลยนะก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบแนวซอมบี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องเราด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้านะครับจะเป็นเกมอะไรหรือจะเป็นแมปอะไรใน Roblox ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม